สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง BIKE BLASTER วันนี้เราจะพักจากสองล้อกันสักครู่เพื่อพาทุกคนมาสัมผัสสุดยอดยนตรกรรมระดับไฮเอนด์ Rolls-Royce Phantom สองพันยี่สิบห้า สัญลักษณ์ของความหรูหราไร้ขีดจำกัด วิศวกรรมชั้นสูง และสมรรถนะที่ลื่นไหลไร้เสียงเราจะพาคุณไปดูทุกมุมที่ทำให้รถคันนี้เปรียบเสมือนงานศิลป์ที่เคลื่อนที่ได้ ในด้านดีไซน์ภายนอก Phantom สองพันยี่สิบห้า โดดเด่น เสมือนงานประติมากรรมเคลื่อน ที่ด้วยกระจังหน้าแพนติอันที่เป็นเอกลักษณ์ไฟหน้าแบบเลเซอร์คมกริบเส้นสายตัวถังที่หรูหรา และสง่างามรุ่นปีนี้มีการอัปเกรดเล็กน้อยเช่นขอบโครเมียมดีไซน์ใหม่ ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้วแบบสั่งทำ และเฉดสีใหม่ ให้เลือกมากมายทุกอย่างถูกรังสรรค์ให้รถคันนี้ดูร่วมสมัยแต่ยังคงคลาสสิกไม่เสื่อมคลาย ภายในห้องโดยสาร Phantom พาคุณเข้าสู่โลกของความหรูหราเหนือระดับ ด้วยการตกแต่งแบบแฮนด์เมดสุดประณีตเพดานดาวสตาร์ไลท์ที่สามารถกำหนดลวดลายกลุ่มดาวได้เอง และคอนโซลหน้าที่มี The Gallery สำหรับจัดแสดงงานศิลป์เฉพาะบุคคลเบาะนั่งหนังแท้ระดับพรีเมียมพรมขนแกะสุดนุ่ม และลายไม้ที่เลือกเองได้ทุกชิ้น ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบ ให้เหมาะกับความต้องการเฉพาะของเจ้าของรถ ใต้ฝากระโปรง Phantom มาพร้อมเครื่องยนต์ วี สิบสอง Twin Turbo ขนาด หกจุดเจ็ดห้า ลิตร ให้พละกำลัง ห้าร้อยหกสิบสาม แรงม้าส่งผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลอย่างไร้รอยต่อแม้ตัวรถจะใหญ่โตแต่สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในประมาณ ห้า วินาทีจุดเด่นของสมรรถนะ ไม่ใช่ความเร็วจัดจ้านแต่คือความนิ่งนุ่มนวลระดับพรหมวิเศษที่ให้ประสบการณ์การเดินทางที่เหนือชั้น ในด้านความปลอดภัย RollsRoyce ก็ไม่ละเลย โดยซ่อนเทคโนโลยีอัจฉริยะไว้อย่างแนบเนียนทั้งกล้องมองรอบคันระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยเลนกล้องมองกลางคืนการเตือนการชน และการตรวจจับคนเดินถนนทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่มั่นใจและปลอดภัย โดยไม่รบกวนความงามของห้องโดยสาร สิ่งที่ทำให้ Phantom สองพันยี่สิบห้า แตกต่างจากใครก็คือความสามารถในการปรับแต่งได้แทบทุกอย่างงานประกอบสุดปราณีต และการขับขี่ที่เหนือระดับทุกคันถูกสร้างตามคำสั่งของลูกค้าอย่างแท้จริง ตั้งแต่หมอนรองหัวลายปักพิเศษลายไม้เฉพาะตัวไปจนถึงกลิ่นหอมในห้องโดยสาร RollsRoyce ไม่ได้แค่ขายรถแต่ขายประสบการณ์ส่วนตัวที่ไร้ขีดจำกัด สำหรับราคานั้นก็สมฐานะความพิเศษ Phantom สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านบาท และอาจพุ่งไปเกิน ยี่สิบ ล้านบาท ได้ง่ายๆ หากมีการปรับแต่งเพิ่มเติม เพราะนี่ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือสัญลักษณ์ของสถานะ และรสนิยมระดับสูงสุด สรุปแล้ว Rolls-Royce Phantom สองพันยี่สิบห้า คือยนตรกรรมที่ไม่ได้มีไว้เพื่อขับ แต่เพื่อให้คุณได้ถูกขับเคลื่อนอย่างมีศักดิ์ศรีเต็มไปด้วยความเงียบสงบ และความหรูหราสูงสุด หากคุณเป็นนักสะสมผู้ชื่นชอบความหรูหรือใฝ่ฝันถึงสิ่งที่ดีที่สุด Phantom ยังคงเป็นที่สุดแห่งยนตรกรรมขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่อง BIKE BLASTER ไว้ด้วยนะครับ